บารักโอบามาจะได้มีโอกาสเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สองไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับ สมัยเดียวเท่านั้น
สมัยเดียวเท่านั้น
ใช่
คุณเห็นใครขึ้นมาแทนเขาในอนาคต
คนต่อจากเขาผมมองไม่เห็นแต่คนต่อจากบารักโอบามาคือจะมีคนหนึ่งใช่ไหม อีกคนที่ต่อจากคนนี้ คุณวูดดี้จะได้สัมภาษณ์เขาในเร็ววันนี้คุณจะได้สัมภาษณ์ นักกล้าม ตัวเต็งประธานาธิบดีคนต่อจากคนที่ต่อจากบารักโอบามาคนนี้อาโนชิวาสไนเกอร์ผมยืนยันและไม่นานนี้แน่นอน confirm ผมบอกชื่อให้ด้วย
คุณกำลังจะบอกว่าอาโนจะได้มีโอกาสเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกา
ใช่คุณวูดดี้จะได้สัมภาษณ์เขาก่อนไม่เกิน2 ปี นี้แน่นอน
อ๋อเหรอ
ถูกต้อง
ก่อนเขาเป็นประธานาธิบดี
ใช่ และบอกเขาด้วยว่า ผมแสดงความยินดีด้วย
ผมจะบอกเขาเกิด
เวลาเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์วิชาบริษัทเจดารางผมว่ามันแน่แค่ไหน ทุกคนจะได้รู้